จะเป็นยังไงถ้าเกิดแมพกระโดด keyboard มีเสียง จากตอนแรกเนี่ยที่มีเสียงแบบนี้ใช่ไหมทุกคน อ่ะซึ่งเสียงนี้เนี่ยก็เป็นเสียงที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่ว่าในแมพกระโดดนี้มันได้มีการอัปเดต นั่นคือเสียงน้ำผึ้งได้มีเสียง keyboard เสียงน้ำผึ้งเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดใครชอบฟัง asmr เนี่ยก็อาจจะเคยเห็นนี้ทุกคนนะที่แบบว่าเอาน้ำผึ้งเนี่ยราดลงไปตรง keyboard แล้วก็ใช้มือจิ้มจิ้มแบบนี้นะซึ่งจะบอกว่ามันก็จะเป็นเสียงที่ฟินอีกแบบหนึ่งนี่เลยจะพากระโดดลงไปดูทุกคนนะปึ๊บอ่ะแต่แอบเสียดายที่แบบว่ามันเสีย Robux นี่ไงคือตรงเนี้ยมันก็จะมี keyboard น้ำผึ้งใช่ไหมทุกคนนะนี่เลยซึ่งจะบอกว่าพี่นิวเนี่ยก็ได้ทำการซื้อมาแล้ว ราคาประมาณ แปดสิบเก้า โลนะอันนี้ หลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะ เราก็ไปตรงนี้ทุกคนนะไปตรงปุ่มแป้น keyboard แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น keyboard เสียงน้ำผึ้งปึ๊บอ่ะอันนี้เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนเรียบร้อยมาฟังกันทุกคน เออ มันก็โอเคนะ มันก็ได้อยู่นะ แต่คราวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเสียงน้ำผึ้งมันเบา เพราะฉะนั้นเราสามารถแบบว่าเพิ่มเสียงได้ทุกคนนะ นี่ปึ๊บ เพิ่มแบบเสียงดังไปเลยนะ นี่มันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ มันก็ฟินอีกแบบหนึ่งนะ ในแบบนี้เนี่ยมันมีให้เราปรับเป็นโหมดกลางคืนด้วยนะ ลองปรับดูปึ๊บ อ่ะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เอ่อ มันก็กลางคืนจริงๆเลยนะ คือมันมืดไปเลย <laughs> เอาเป็นกลางวันหรือกลางคืนดีอ่ะเดี๋ยวลองเป็นกลางคืนก่อนกันแล้วกันทุกคนมา เริ่มทำการกระโดดขึ้นไปกันเลยดีกว่า โดยการใช้เสียงน้ำผึ้งนั่นเองไปทุกคน อ่ะมันก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะ ถามว่าฟินไหมฟินอยู่ นี่ อุ๊ย ได้เลยทุกคนนะ เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยเหยียบ keyboard ที่แบบว่า มีน้ำผึ้งราดลงไปทุกคนนะ นี่ อุ๊ยแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่เสียงน้ำผึ้งเหรอ ตรงนี้เป็นเสียงแบบต๊อกต๊อกอะ <laughs> โอ้โห ตรงนี้จะเป็นเสียงน้ำผึ้งนะเนี่ยปึ๊บ เออ มันก็ดูเหมือนกับว่าเราเหยียบน้ำผึ้งจริงนะ เนี่ยทุกคนอ่ะ ก็ทำการกระโดดตรงนี้ไปก่อนละกัน ปึ๊บ อ่ะตรงนี้เป็นเสียงน้ำผึ้ง แต่ว่าเสียงมันจะเบาๆหน่อยทุกคนนะ คือจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ทำการแบบว่า โอ้โห ปรับเสียงเกือบสุดเลยนะ เพราะว่าเสียงน้ำผึ้งเนี่ยมันเบาไงทุกคน ปึ๊บมา ปึ๊บ ฟิน นี่ โอเค เหมือนกับว่าในแมพกระโดดนี้เนี่ยเราไม่รีบนะ เพราะว่ามันเป็นแมพกระโดดที่ฟินไงทุกคนนะ อุ้ยพอปรับเป็นคืนก็สวยเหมือนกันเลยเนี่ย โอเค อันนี้ก็ให้ทุกคนได้ฟังเสียงไปนะทุกคนนะ แต่จะบอกว่าพี่นิวขออนุญาต <laughs> ลืมไปว่าพื้นหายปึ๊บอ่ะปึ๊บ ปึ๊บ ดึงขึ้นมา นี่ว่าปรับเป็นกลางวันดีกว่าทุกคนนะ เพราะว่ากลางคืนแล้วแบบว่ามันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะ นี่นี้ปรับเป็นกลางวันแล้วไปทุกคน นี่ก็ให้ทุกคนได้ฟังเสียงนะ แต่ว่าพอเราไปตรงน้ำแข็งเนี่ยมันก็เป็นเสียงน้ำแข็งเหมือนเดิม นี่เพราะว่ามันคือ keyboard น้ำแข็ง เออจะบอกว่าขออนุญาตพูดแทรกหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่พูดอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยว YouTube จะแบบว่าไม่ชอบใจนะ <laughs> ขออนุญาตพูดแทรกหน่อยนะปึ๊บโอเค ปึ๊บว้าย นี่ไงโดดทางนี้ก็ได้ปึ๊บอ่า ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะเป็นเสียงแบบน้ำผึ้งแบบนี้ทุกคน นี่เลย บอกเลยว่าตรงนี้ฟินแน่นอน โอ้โห เหมือนเหยียบน้ำผึ้งจริงอ่ะทุกคนนะ อ่ะ เด้งขึ้นไป ตึง โอเค จึ๊บ คือจะบอกว่าในแมปนี้พี่นิวก็เล่นมาแล้วรอบหนึ่งนะ แล้วก็ลงคลิปไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราก็นั่นแหละมาทำการอัปเดตทุกคนนะ เพราะว่าในแมปนี้มีอัปเดตไง ก็เลยแบบว่ามาแบบว่าเหยียบ keyboard เสียงน้ำผึ้งให้กับทุกคนได้ฟังกันนะ แล้วเราก็มาถึงตรงนี้แล้ว อ่ะไปทุกคน คือจะบอกว่าเสียงมันก็เป็นเสียงเงียบๆฟินๆนะ เออ เสียงมันเราแบบเหยียบน้ำผึ้งของแท้ ใครจะไปคิดว่าในชีวิตนี้เราจะได้มาเล่นเกมแบบนี้ <laughs> เกมที่แบบว่าให้เรามาเหยียบน้ำผึ้งนะ เหยียบน้ำผึ้งในแมปกระโดด keyboard นี่ ฟินๆแบบนี้ทุกคน ปึ๊บ หืม นะ เสียงแบบเสียงชวนหลับเลยอะบอกเลยว่าเสียงอันนี้ชวนหลับเลยทุกคน ปึ๊บ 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 อุ๊ย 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 โอ้โห ร่วง เราร่วงลงมาแล้ว มา กระโดดใหม่ กระโดดใหม่ คือเมื่อกี้นี้ร่วง ปึ๊บ จึ๊บ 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 อุ๊ย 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 เลือด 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 เลือดลด ตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ย โอ้ โอ้ เกือบตุยอยู่นะ ดูสิ เลือดสีส้มเลย นี่ ขึ้นมาตรงนี้แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ก็เหมือนกับว่าตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะทุกคนนะ คือจะบอกว่าในแมปกระโดดนี้ ตรงเส้นชัย ตรงเส้นชัยเนี่ยมีการอัปเดตนะทุกคนนะ บอกเลยมีการอัปเดต เขาบอกว่าในแมปกระโดดนี้นะ อัปเดตทุกสัปดาห์ทุกคนนะ นี่เลย ปึ๊บ อุ้ย ว้าย ลืมไปว่ามันเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เดี๋ยว ต้องหลบเลเซอร์ก่อน มา ลงมา ลงมา ปึ๊บ โอเค โอ้โห เกือบตุย บอกเลยว่าเกือบตุยเหมือนกันนะทุกคนนะ เฮ้ย เดี๋ยว ปึ๊บ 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 โอ้ยโอ้ย ดูทุกคนดูเลือด ดูเลือด <laughs> เออ ทำการปั๊มก่อน ทำการปั๊มก่อน เพื่อนไปก่อนเลยเพื่อน เพื่อนไปก่อนเลยนะเพื่อน เพื่อนระวังนะ เลือดเพื่อนก็เหลือน้อยเหมือนกันนะน่ะ โอ้โห เพื่อน โอเคทุกคน ถ้าเกิดเรากระโดดไปปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ว้าวว้าว <laughs> มาทุกคน คือจะบอกว่าเราก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูตรงเส้นชัยว่ามันมีการอัปเดตใหม่ยังไงทุกคนนะ มาเลย นี่ อันนี้เราก็มาตรงเส้นชัยใช่ปะ นี่ คือจะบอกว่าตรงนี้มันอัปเดตใหม่เห็นไหมทุกคนเนี่ย ก็คือจะบอกว่าเลเซอร์สีแดงอันตราย อ่ะ ปึ๊บ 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 โอเค ฮึบ โอ้ สวัสดีเพื่อน ทำอะไรเพื่อน อ๋อ เพื่อนเติมเลือดเหรอ เพื่อนเติมเลือด <laughs> เดี๋ยว อุ้ย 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 เดี๋ยว ปึ๊บ โอเค อุ้ย มาได้ โอ้ จะบอกว่าใจหายใจคว่ำมากเมื่อกี้นี้ ปึ๊บ อ่ะ นี่ โอ้ มีเลเซอร์ เพื่อนหาย <laughs> โอ้โห คือจะบอกว่ามันทำใหม่มันยากขึ้นนะ แล้วคราวนี้เราก็มาใหม่อีกรอบนึงนะ ตรงนี้ ที่เราล่วงไว้เมื่อกี้นี้ แล้วตรงนี้พื้นหาย เราต้องรีบกระโดดเพราะว่าพื้นหาย ปึ๊บ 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 อ่า ทุกคน ใกล้ถึงแล้วมั้ง โอเค ขึ้นไปตรงนี้ อันนี้คือไง โห เลเซอร์เต็มหมดเลย ปึ๊บ กระโดดไขว้ดิ กระโดดไขว้ นี่ไง กระโดดไขว้แบบนี้ โอเค ปึ๊บ ขึ้นมา อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย รู้สึกว่าตรงนี้ไม่มี keyboard เลย เอานี่ไงเจอแล้ว ปึ๊บ อ่า เสียงมันอาจจะเบาหน่อยนะ อุ้ย เกือบร่วง ฮึบ อืม โอเค โอเค ปึ๊บ อ่ะโอเคไปทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราถึงชั้นสีชมพูแล้วใช่ไหมชั้นต่อไปก็จะเป็นชั้นสีเหลืองปึ๊บโอเคชั้นสีเหลืองแล้ววาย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 เลเซอร์เลเซอร์เต็มไปเบิร์ดเลยอืม ตึ๊บโอเค คือจะบอกว่ายิ่งถึงข้างบนน่ะมันยิ่งยากนะแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็แทบแบบไม่ได้ฟังเสียง keyboard เลยทุกคนเพราะว่าเรามัวแต่เกรงไง <laughs> เราแทบไม่ได้ฟังเสียง keyboard เราเลย ปึ๊บอ่ะ นี่ไงถึงแล้วถึงแล้วปึ๊บปึ๊บใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วด้านหน้าแล้วนั้น ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บโอเคตรงนี้เด้งขึ้นเด้งขึ้นปึ๊บรอจังหวะแป๊บนึงถ้าเกิดผิดจังหวะร่วงนะผิดจังหวะร่วงนะหนึ่งสองสามเออนั่นแหละได้อยู่ โอเค keyboard น้ำแข็ง นี่เลยนี่เลยนี่เลย ด้านไหนด้านไหนไหนปุ๊บ เฮ้ยตรงนี้ฟิน ฟินมากฟินมากโอ้ยตรงนี้เพียบเลยทุกคน ดู อ่ะนี่ไงเหยียบให้ทุกคนได้ฟังกัน โอเคแล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บ อ่านี่เลยโอ้โหวันนี้มีแบบว่าเลื่อนเข้าเลื่อนออกปึ๊บโอเคแป๊บหนึ่งรอจังหวะ รอจังหวะรอจังหวะเอ้ยมันไว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคมาได้แล้ว มาทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูเส้นชัยนะว่ามันเปลี่ยนยังไงนี่ไงใกล้ถึงแล้ว ปึ๊บโอเคเฮ้ยเดี๋ยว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 โอเคเฮ้ยนี่ไงถึงแล้วยังยังยังต้องขึ้นไปอีกขึ้นไปขึ้นไปทุกคนปึ๊บอ่านี่ไงเส้นชัยมันเปลี่ยนใหม่เหมือนกับว่ามันมีเป็นกำแพงเลเซอร์มาใช่ไหมทุกคนนะแล้วคราวนี้เนี่ยมันจะพุ่งมาหาเราเราก็ต้องหลบเพราะว่ามันมีที่ให้เราหลบนี่ไง ปึ๊บยังไงดีเออรอให้มันเลื่อนกลับไปก่อนดีกว่านะโอเคเลื่อนกลับไปเลื่อนกลับไปแล้วเราก็ไปตรงนี้ให้ไวให้ไวทันไหมทุกคนทันไหมฮึบ เย้ทันอยู่โอเค แล้วก็ไปทางนี้ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะทันไหมทันไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วฮึบโอเคโอ้ยชิวๆป้าก็ชิวๆว่าโอเคตอนนี้นะเราใกล้ถึงแล้วทุกคนเราใกล้ถึงแล้ว เย่ข้างหน้าเรานั่นแหละใช่เลยแล้วคราวนี้จำได้ว่าเป็นสีฟ้าใช่เลยทุกคนโอเคแล้วตอนนี้เราก็ถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนี่จะเห็นว่าตรงเส้นชัยเนี่ยเขาทำใหม่นะทุกคนนะ นี่เลยมีการอัปเดตใหม่นี่แล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีการอัปเดตด่านใหม่ทุกสัปดาห์รู้สึกว่ามีการอัปเดตตรงนี้ด้วยนะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราขึ้นมาตรงเส้นชัยได้รอบนึงเนี่ยเขาก็จะบวกหนึ่งชัยชนะให้กับเราถ้าเกิดเราได้ชัยชนะมาเนี่ยเราสามารถเอามาทำการแลก keyboard นี้ได้ทุกคนนะนี่ไงมันชื่อว่า keyboard โฟมนะเหมือนกับว่าจะเป็นเสียงโฟมอะถ้าเกิดเราเหยียบตรงนี้เหมือนกับว่ากลับไปตรงล็อบบี้แล้วเราเนี่ยจะชนะหนึ่งครั้งหรือเปล่ามาดูกันอ่ะอันนี้เราก็กลับมาตรงล็อบบี้ใช่ไหมทุกคนนะอ่าเดี๋ยวนะเอ้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงทุกคนทำไมชัยชนะเราไม่ขึ้นน่ะ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ยงงรู้แล้วว่าทำไมถึงมันไม่ขึ้นชนะให้กับเราเพราะว่าพี่นิวนั้นใช้พรมไงทุกคนนะคือเหมือนกับว่าเวลาเรากระโดดขึ้นมาจากด้านล่างขึ้นมาตรงเส้นชัยใช่ไหมเหมือนกับว่าเรานั้นห้ามใช้พรมหรือว่าใช้ตัวช่วยอะไรก็แล้วแต่นะทุกคนนะนี่ถ้าเกิด อ้าว ชนะเฉยคือจะบอกว่าใช้พรมได้เพียงแต่ว่าพอเราขึ้นมาตรงเส้นชัยใช่ไหมเราเนี่ยก็ต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งทุกคน รอเวลาแป๊บหนึ่งเอาแสดงว่าใช้พรมได้ดิ ก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ชนะสองครั้งเลยทุกคนนะนี่ชนะสองครั้งแล้วด้วยความที่แบบว่าพยายามขึ้นมาตรงเส้นชัยหลายๆรอบนะเราก็ชนะสองครั้งแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการปลดล็อกเสียง keyboard เสียงโฟมกันนะทุกคนนะนี่ไงเราสามารถปลดล็อกได้แล้วมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ทำการใส่เข้าไปมาฟังกันว่า keyboard เสียงโฟมนั้นจะเป็นเสียงยังไงปึ๊บมา ก็จะเป็นเสียงแบบนี้ทุกคนนะเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงให้ฟังนะคือเหมือนกับว่าเป็นเสียงเหมือนเสียงโฟมล้างหน้าอะไรเงี้ยทุกคน มันก็แปลกๆดีนะเหมือนกับว่าเป็นเสียงตอนที่เราแบบกำลังอาบน้ำถูตัวอะไรเงี้ยเออมันก็แบบแปลกๆดีนะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเสียงคล้ายเสียงน้ำผึ้งไม่ใช่ นี่ทุกคนนะมันก็จะเป็นเสียงประมาณนี้กับเสียงโฟม